านโอ้มาทุกคนชมช่องกันเลยนะครับน้องเพชรพันล้านนะครับอ่ะ ตอนนี้อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น ตะกร้านะครับ ชิ้นสุดท้ายที่วางบนตะกร้าจะเป็นชิ้นแรกนะครับที่ จะต้องเก็บนะครับมีอะไรบ้างมีแตงโมมีอ้อย มีกล้วย แล้วก็มี ธงด้วยนะครับสุดท้ายนะครับนักกีฬาฟังนกหวีดนะครับฟังนกหวีดจากกรรมการนะครับพร้อมแล้วไปแล้วครับเชือกแรกที่เก็บก็คือน้องนโม น้องนโมไปแล้วเอาว่ายังไงครับเพชรพันล้านครับทำอะไรอยู่ครับเพชรพันล้านครับเพื่อนก็ไปหมด โอ้ไม่อยากไปครับไม่อยากไปถอยดีกว่าถอยดีกว่าไม่เอาแล้ว เอ้ยว่ายังไงครับทัพทวีเอาโอ้ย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 เป็นหยังละบาดนี้ เอาลุกไปขึ้นอีกต่างหากเอาดิ้นซะแล้วงานนี้ไม่เอาบอกว่าไม่เอาดิ้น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 ว่าไงวันนี้วันสุดท้าย ไม่ไปไม่ไปก็ไม่เป็นไรไม่ไปไม่อยากไป หนูไม่อยากไปเอาตอนนี้ถึงไหนแล้วครับไปไหนแล้วไปไหนแล้ว บอกว่าหนูไม่ไป พอแล้วควานบอกไม่ไปก็ไม่เป็นไรเขาไม่ต้องแล้ว ว่าไงทางนู้นครับเอาทางนู้นก่อน ตอนนี้ใครไปแล้วครับทัพทวีหายไปแล้วทัพทวีหายไปแล้วเอาคิดได้หรือยังต้องดูนะครับโอ้ยไม่อยากจะไป ไปก็ได้ยังไงครับไปก็ได้เอาว่าไงครับเพชรพันล้านเอาดูเพชรพันล้านเล่นคนเดียวตอนนี้ไปแล้วครับเพชรพันล้านเมื่อกี้จะดิ้นไปเพชรพันล้านหรือไม่อยากไป อ้าวเชือกไหนครับเชือกไหน ชนะทุกเชือกครับเสมอกันเท่ากันครับผม ดูเพชรพันล้านครับเอาเล็กๆเห็นแล้วเห็นทางไปไกลแล้วมองเห็นทางด้วยครับ เอา อยู่คนเดียว เขาไปกันหมดแล้ว อยากดูเดียวอยากดูเดียว ศิลปินเดียว ตอนนี้ถึง อุปกรณ์ที่ไหนแล้วครับผมเพชรพันล้านลูกเพชร เสืออ้อย ขอบคุณครับนี่ผลงานแล้ว 30,000 บาทครับผมชนะที่ไหนที่ท่านเลย เชิญครับนะครับขอบคุณในปีนี้ครับเราจะเลือกได้นะครับ วิ่ง เข้าวิ่งชัยนะครับ เป็นภาพที่เป็นมงคลนะครับฝีมือของช้างนะครับ มาอยู่ที่อัฒจันทร์ของเรานะ มาต่อไปครับก็จะเป็นรายการวิ่งแข่งนะครับก็จะเป็นทีม วิ่งแข่งนะครับวิ่งแข่งของช้างน้อยของเรานะครับ ทีม อัศจรรย์โซนทางด้านทิศตะวันออกครับโซนทางด้านทิศตะวันออกนะครับมีน้องเสกสรรครับน้องเสกสรร น้องไอด้านะครับน้องไอด้า น้องถุงเงินครับถุงเงิน น้องนิลาคำแพงครับ นี่ครับมาจากโซนทางด้านทิศตะวันออกนะครับเชียร์นะครับนี่ออกเชียร์นะเชียร์ฝั่งนี้นะ